ชุดแขนสำหรับใครที่ขาดความสวยหรูครับสองชุดนี้ไปสวยหรูแน่นอนครับผม โอ้ ครับตอนนี้ก็กำลังประกอบชุดขาตั้งตู้ฟังในบ้านครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมครับเป็นอีกหนึ่งสินค้าครับที่ออกแบบมาครับแบบใครที่ชอบเคลื่อนย้ายครับผมครับอุปกรณ์ก็มีหลายอย่างอย่างตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้วางตู้เบสครับผมครับตู้เบสสองใบเนี่ยสามารถวางตรงนี้ได้เลยนะครับผมครับแล้วก็เราสามารถเคลื่อนย้ายไปได้เลยครับผมแล้วก็ใครที่ห่วงว่ามันจะเบรกอยู่หรือเปล่าครับข้างหลังครับเป็นชุดที่มีล้อด้วยนะครับสามารถล็อกก็ด้วยครับล็อกก็ด้วยก็ไม่สามารถไหลได้แล้วก็เบสไปแล้วอุปกรณ์ต่อไปครับอุปกรณ์เสียงกลางครับตัวนี้จะเป็นตัวแขนเสียงกลางจะมีทั้งหมดสองชิ้นครับชิ้นแรกก็คือติดกับฐานตัวนี้นะครับผมครับติดฐานตัวนี้ครับผมครับชิ้นที่สองครับนู่นลงมาจากข้างบนนะครับผมครับอันที่สองก็สามารถยกขึ้นแล้วก็สอดน็อตเข้าได้เลยครับผมครับป่ะเรามาประกอบกันครับผมครับ หลังจากที่ประกอบเป็นขาเสร็จเลยครับแล้วก็ตรงนี้จะมีอยู่สองระดับนะครับผมระดับแรกก็คือเอาระดับเท่าเลยครับไม่ต้องสูงเท่าไหร่ครับผมตู้กลางก็อยู่ห่างตู้เบสแค่นิดเดียวนะครับผมครับระดับสองครับผมครับจะมีน็อตร้อยตรงนี้ให้นะครับนี่คือระดับที่สองเห็นไหมครับสามารถแขนได้สองระดับมีทุกแขนแล้วนะครับยังขาดไม่ได้ก็คือ T-bar ครับตัวเนี้ยสำหรับแขนใส่ตรงนี้เลยครับสำหรับ T-bar ครับ T-bar ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับเป็นสินค้าขายดีมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับใครที่มีตู้ เอ สิบสอง หรือตู้ เอ สิบสอง แล้วก็ใครที่มีชุดแขนที่เป็นสามจุดครับ T-bar ตัวเนี้ย สามารถใช้ได้หมดราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับผมครับขาตู้มันมีแค่นี้ทีนี้มาถึงชุดใหญ่ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสี่คูณสี่ได้เลยครับสำหรับตั้งอันนี้ครับเป็นชุดงานกลางแจ้งครับผมครับสิ่งที่ได้ไปครับก็คือครับฐานตู้เบสเห็นไหมครับเนี่ยฐานตู้เบสเหมือนกันครับแต่ตัวเนี้ยวางตู้เบสได้ใหญ่กว่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่าครับผมครับทัดครับเห็นไหมครับก็มีไปสองอันครับผมครับทัดไปสองอันก็สามารถขันน็อต ต่อเลยเห็นไหมครับนี่น็อตนี่ครับขันน็อตต่อเลยครับนะครับน็อตเข้ากันแล้วก็สามารถต่อได้เลยครับผมครับมีตัวนี้แล้วยังไม่พอครับนี่ ยังมีตัวแขนรอกอีกนะครับตัวนี้เป็นตัวเกาะรอกครับแล้วก็สามารถเกาะรอกได้หรือเกาะสลิงได้เหมือนกันครับผมครับชุดเก้าเป็นเก้าครับก็จะได้ฐานตู้แล้วก็ทัดอีกสองอันนะครับแล้วก็ตัวเกาะรอกข้างบนนะครับผมครับและใครที่ไม่มีรอกครับก็สามารถซื้อรอกแบบนี้ไปได้ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทสำหรับชุดนี้ครับผมถือว่าเป็นชุดขาตู้ออกงานอีกหนึ่งชุดที่เรานำมาเสนอลูกค้าที่ต้องการแบบขาตู้ดีๆหรือแบบสมัยใหม่ครับไม่ใช่นั่งร้านแบบนี้ก็ถือว่าแนะนำเป็นหนึ่งอย่างครับผมครับป่ะเรามาตั้งครับผม ตอนนี้ก็ตั้งครบดูสองขาแล้วเห็นไหมครับความแตกต่างก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับอย่างฝั่งเนี้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเป็นขาตู้ที่ฝั่งในบ้านสำหรับใครที่มีชุดสองต่อสองครับขี้เกียจยกอันนี้เลยครับตอบโจทย์ทุกอย่างลากไปเปิดไหนก็ได้ครับผมครับกับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับมาฝั่งนี้ครับความใหญ่ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรครับเพราะตอนนี้เหมาะสำหรับออกงานกลางแจ้งครับผมครับราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมครับใครได้ชุดแขนนี้ครับเป็นสลิงแขนอย่างนี้ครับผมครับเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับผมครับส่วนบาร์แขนไหมครับเนี่ยบาร์แขนครับ มีตู้แขนก็ต้องมีบาร์แขนนะครับก็จะแขนอย่างนี้นะครับผมครับบาร์แขนราคาแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับก็การใช้งานก็ต่างกันครับผมก็สร้างมาคนละแบบกันฝั่งเนี้ยฝั่งในบ้านฝั่งเนี้ยออกงานกลางแจ้งครับผมครับก็ฝากไว้ครับ